สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอมุมมองและแนวคิดที่เรียกว่าเป็นกฎเหล็กหรือเป็นเทคนิคขั้นเทพนะครับในการที่เราจะให้คำปรึกษาหรือให้ข้อแนะนำกับผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คนรอบๆตัวเรานะครับประสบกับปัญหาหรือว่ามีความทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็เข้ามาขอความช่วยเหลือในการขอคำปรึกษาอะไรต่างๆคลิปนี้พลาดไม่ได้นะครับจะมีกฎเหล็กที่สำคัญเวลาที่เราจะให้ข้อแนะนำหรือการปรึกษาแก่ผู้อื่นแบบเห็นผลแล้วก็สามารถที่จะแก้ที่ต้นตอของปัญหาได้พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เวลาที่คนรอบตัวเราประสบกับปัญหานะครับหรือว่ามีความทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆเนี่ยเข้ามาแน่นอนครับคนหลายๆคนเนี่ยก็มีความเต็มใจที่จะช่วยเหลือนะครับอยากจะให้ข้อแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาประสบการณ์นะครับของตัวเองหรือว่าเอาแนวคิดวิธีการในการแก้ไขปัญหาของตัวเองที่เคยผ่านมาในอดีตซึ่งอาจจะเกิดผลดีแล้วก็ช่วยได้นะครับพยายามที่จะไปหยิบยกนะครับแล้วก็อธิบายว่าควรจะทำแบบนี้นะครับคุณควรจะต้องงดเว้นแบบนี้อันนี้อย่าไปทำนะครับเสร็จแล้วให้ทำอันนั้นทำอันนี้เป็นลักษณะของข้อแนะนำนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมีแนวคิดอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นทริคเป็นมุมมองอันนึงเลยนะครับจะเรียกว่าเป็นกฎเหล็กเป็นหลักพื้นฐานและเป็นเทคนิคสำคัญอย่างยิ่งนะครับเวลาที่เราจะให้ข้อแนะนำหรือให้การปรึกษาแก่ใครก็ตามเนี่ยมันมีแนวคิดที่ว่าสมมติว่ามีคนคนหนึ่งซึ่งมีปัญหามีทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจต่างๆเนี่ย มันเปรียบเสมือนมีในแก้วน้ำนะครับในจิตใจของเขาเนี่ยมันมีความขุ่นมันมีความสกปรกมันมีตะกอนต่างๆนะครับเปรียบเสมือนเราเห็นน้ำในแก้วและน้ำในแก้วนั้นก็จะมีเศษฝุ่นผงมีตะกอนหรือมีอะไรต่างๆทำให้มันขุ่นมัวนะครับก็เปรียบเสมือนการขุ่นข้องหมองใจนะครับเป็นการดีลกับปัญหาหรือเก็บปัญหาเอามาเป็นความทุกข์ใจของแต่ละคนนั้นแนวคิดนี้น่าสนใจตรงที่ว่าส่วนใหญ่นะครับเวลาที่คนให้การปรึกษาและให้ข้อแนะนำเนี่ยก็มักจะเอาความคิดแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดนะครับเป็นลักษณะของการที่ว่าควรจะต้องทำแบบนี้ไม่ควรทำแบบนั้นแบบนี้เป็นการให้ข้อแนะนำนะครับตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบตามหลักของแก้วน้ำที่มาด้วยความขุ่นนะครับด้วยเศษตะกอนอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับเวลาที่เราให้ข้อแนะนำเนี่ยคิดง่ายๆมันจะเปรียบเสมือนกับว่าเราอาจจะคิดว่าเราเติมคำแนะนำนะครับเติมในเรื่องของการให้การปรึกษาเปรียบเสมือนเราเติมน้ำเปล่าที่ใสๆบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไปในแก้วนั้นนะครับแน่นอนเวลาที่เราเติมเข้าไปแล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าน้ำในแก้วนั้นนะครับ จากสัดส่วนของเศษตะกอนนะครับหรือฝุ่นผงต่างๆเมื่อมันถูกเติมด้วยน้ำเปล่าบริสุทธิ์เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของความเข้มข้นนะครับของตะกอนต่างๆนั้นเจือจางลงได้นะครับเปรียบเสมือนกับการที่ ทำให้เรื่องราวต่างๆนั้นมันคลี่คลายไปได้นะครับสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจมันก็เบาบางลงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับการทำแบบนั้นเนี่ยตามหลักการและก็แนวคิดเนี่ยมันเป็นเพียงเรื่องของการที่ผู้ให้การปรึกษาหรือผู้ให้คำแนะนำเนี่ยคิดไปเองนะครับว่าเวลาเราให้ข้อแนะนำอะไรต่างไปแล้วเหมือนกับเราเติมน้ำเปล่าบริสุทธิ์เข้าไปในแก้วที่มันมีเศษคราบสกปรกต่างๆแน่นอนครับมันอาจจะเจือจาง ขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามันมีสัดส่วนของน้ำเปล่าเนี่ยเข้าไปผสมผสานกับตรงนั้นอยู่ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเป็นความขุ่นข้องหมองใจมันเป็นความทุกข์ทรมานที่เขามาขอรับการปรึกษามันเปรียบเสมือนเศษฝุ่นผงหรือว่าเศษตะกอนที่มันสกปรกในแก้วนั้นเนี่ยมันไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยมันยังคงอยู่เท่าเดิมนะครับเรามองว่ามันเป็นสัดส่วนที่เจือจางแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะตกตะกอนแล้วก็เข้าไปนอน ลงในก้นแก้วอยู่ดีนะครับมันเปรียบเสมือนเป็นลักษณะของการแก้ปัญหานะครับแบบชั่วคราวหรือ temporary ในการทำให้เขารู้สึกว่ามันเจือจางลงแต่มันไม่ได้ไปแก้ไขปัญหาที่ตัวที่มันเป็นสาเหตุที่มันเป็นก้นบึ้งของเศษตะกอนที่มันยังคงเป็นความขุ่นข้องหมองใจแล้วก็ยังคงอยู่ในแก้วนั้นและเมื่อมันตกตะกอนมามันก็จะเกิดปัญหาแบบเดิมนะครับนั่นก็คือว่าในใจนั้น
ว่า
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ยังเป็นข้อขัดข้องนะครับหรือว่าเป็นตัวปัญหามันก็ยังคงอยู่ของมันเหมือนเดิมตรงนี้แนวคิดของน้ำในแก้วนะครับแทนที่เราจะเติมน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์ลงไปหวังว่ามันคงจะเจือจางได้ตรงนี้มีแง่คิดที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับคนที่มาขอคำปรึกษาคือคนที่มีปัญหาคือคนที่มีความทุกข์คนที่เดือดเนื้อร้อนใจเปรียบเสมือนได้ในใจเขาเนี่ยนะครับมันได้แบกตะกอนหรือสิ่งสกปรกต่างๆนั้นเอามาไว้สมมุติว่าถ้าปัญหามันหนักหรือมีความทุกข์ใจหนักๆตะกอนนั้นก็เรียกได้ว่าอาจจะเต็มแก้วหรือเกือบจะเต็มแก้วหรือน้ำในแก้วที่เขามาขอรับการปรึกษาหรือขอข้อแนะนำนั้นเนี่ยมันสกปรกมาแบบที่เรียกว่าเต็มสูบจริงๆนะครับวิธีการอันหนึ่งนะครับที่เราจะให้การปรึกษาและแนะนำได้อย่าเพิ่งเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับแน่นอนครับเกิดปัญหาเขาเยอะเติมไปแป๊บเดียวน้ำก็ล้นแก้วมันไม่ได้ช่วยเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาน้อยหน่อยเราเติมไปหน่อยอาจจะรู้สึกเจือจางแต่มันก็ยังคงมีตะกอนหรือความทุกข์ใจปัญหาต่างๆมันไม่ได้หดหายไปดังที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับตรงกันข้ามครับนะครับหลักการในการให้การปรึกษาและแนะนำที่ถือเป็นกฎเหล็กและเป็นเทคนิคที่จะต้องนำไปปฏิบัติแล้วก็ keep in mind ของเราเอาไว้เลยก็คือว่าน้ำหรือสิ่งสกปรกที่มันปนอยู่ในแก้วต่างๆเหล่านั้นอย่าเพิ่งไปเติมน้ำบริสุทธิ์ด้วยการให้แนวความคิดและข้อแนะนำแต่จงเป็นนักฟังที่ดีนะครับนักฟังที่ดีตรงนี้หมายความว่าคนที่มาด้วยเศษคราบสกปรกต่างๆหรือเป็นปัญหาที่เขารู้สึกขุ่นข้องหมองใจนะครับในหัวใจเขาที่เป็นคราบสกปรกในแก้วต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับการที่เราเป็นนักฟังที่ดีมันจะเปรียบเสมือนเราเป็นคล้ายๆเป็นผ้าหรือเป็นกระดาษทิชชู่ที่เข้าไปช่วยซึมซับสิ่งตกสกปรกหรือเป็นตะกอนแห่งความทุกข์ใจต่างๆในแก้วของเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราเป็นนักฟังที่ดีมากๆเปรียบเสมือนเราเป็นผ้าที่มีคุณสมบัติที่ดีนะครับในการที่ ซึมซับสิ่งที่มันเป็นคราบตะกอนสกปรกต่างๆในแก้วนะครับเมื่อเขาเล่าหรือร้อยเรียงในสิ่งที่เป็นปัญหาหรือข้อขุ่นข้องหมองใจของเขากับเรามากขึ้นเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่เป็นตะกอนนะครับที่มันอยู่ในแก้วเศษสกปรกหรืออะไรต่างๆมันจะถูกถ่ายเทออกหรือจะถูกซึมซับออกมาจากแก้วนั้นนะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือเป็นหลักพื้นฐานว่าทำไมการให้การปรึกษาหรือการให้คำแนะนำเนี่ยก่อนอื่นที่สุดที่ต้อง ทำเลยก็คือว่าอย่าเพิ่งด่วนให้ข้อแนะนำใดๆแต่ให้เราเป็นนักฟังที่ดีนะครับเป็นนักฟังที่ดีเป็นนักชี้ให้เขาเล่าให้เขาสรุป ให้เขาระบายให้เขาปลดปล่อยสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาเนี่ยออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับนี่คือ หลักที่สำคัญคุณต้องฟังนะครับเพื่อที่จะให้เขาถ่ายเทสิ่งที่เป็นคราบตะกอนต่างๆนะครับ ที่อยู่ในแก้วนั้นเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น best case ก็คือสามารถที่เล่าแล้วก็ระบายเหมือนกับได้เทสิ่งสกปรกต่างๆนั้นนะครับ ที่มันอยู่ในแก้วหรืออุปมาอุปไมยคือสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ในใจได้ระบายออกมาครบหมดแล้วเนี่ยแก้วก็จะว่างเปล่าเมื่อนั้นนะครับเมื่ออยู่ในภาวะที่ว่างเปล่าแล้วเราก็ให้ข้อแนะนำให้กำลังใจให้การปรึกษาเปรียบเสมือนเราเติมน้ำที่บริสุทธิ์ลงไปนะครับเมื่อนั้นเนี่ยน้ำที่อยู่ในแก้วมันก็จะถูกแทนที่นะครับเมื่อสิ่งคราบสกปรกต่างๆถูกถ่ายออกมาถูกซึมซับออกมาหมดแล้ว กำลังใจหรือว่าข้อแนะนำที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้จิตใจของเขาหรือแก้วน้ำของเขาเนี่ยมันถูกเติมด้วยน้ำที่บริสุทธิ์นะครับมันก็จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาจากก้นบึ้งนะครับโดยนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เขาระบายออกมาให้มันหมดใจให้มันถ่ายทอดหรือเปรียบเสมือนทิ้งออกมาจากในใจของเขาเสียก่อนเอาออกมาจากในแก้วของเขาเสียก่อนนะครับเราจึงให้กำลังใจให้ข้อแนะนำหรือแรงต่างแต่แน่นอนครับไม่ได้100คนจะมี100คนที่สามารถที่เล่าแล้วก็ระบายที่จะเทคราบสิ่งสกปรกต่างๆในแก้วนั้นออกมาได้จนครบจนหมดถึงก้นแก้วนะครับอาจจะมีบางคนที่มีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับก็อันนั้นก็เป็นวิสัยที่เป็นปกติโดยทั่วๆไปนะครับแต่ในหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อถูกซึมซับเมื่อตัวของผู้ที่ขุ่นข้องหมองใจเนี่ยได้มีโอกาสได้เล่าได้ระบายนะครับได้เอาปัญหาต่างๆเนี่ยออกมาได้เทน้ำขุ่นออกมาเนี่ยได้มากในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะครับเมื่อเทียบกับระยะเวลาต่างๆที่เราพึงจะให้คำปรึกษาอะไรต่างๆได้เนี่ยเราก็ให้กำลังใจให้ข้อแนะนำเติมน้ำที่บริสุทธิ์ลงไปในแก้วนะครับในกรณีนั้นมันจะทำให้ สิ่งที่มันเป็นข้อขัดข้องนะครับหรือว่าเศษตะกอนต่างๆนั้นมันถูกถ่ายเทออกมานะครับแล้วเมื่อเราเติมกำลังใจเติมการปรึกษา นะครับหรือข้อแนะนำต่างๆเข้าไปเติมน้ำบริสุทธิ์เข้าไปเนี่ยจนเต็มแก้วนะครับมันก็จะทำให้แก้วนั้นมันมีความเจือจางมากนะครับจนอาจจะมองไม่เห็นในคราบตะกอนต่างๆนั้นได้เลยนะครับหรือแม้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันอาจจะตกตะกอนลงสู่ก้นแก้วต่างๆก็แล้วแต่มันก็มีปริมาณที่มันน้อยนะครับก็ไม่ไปกระทบกับในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือว่าจิตใจต่างๆนะครับและแนวคิดของที่เราจะทำตัวนะครับเป็นผ้าหรือเป็นกระดาษในการซึมซับความขุ่นข้องหมองใจนะครับซึ่งเปรียบเสมือนเศษสกปรกนะครับหรือฝุ่นผงต่างๆที่อยู่ในน้ำอยู่ในแก้วนะครับเพื่อให้มันลดปริมาณลงเสร็จแล้วเราก็ให้กำลังใจให้ข้อแนะนำในการเติมน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์ลงไปอันนี้จะเป็นกฎเหล็กนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคในการที่เราจะช่วยให้ผู้ที่ตกอยู่ในภาวะที่ต้องการคำแนะนำหรือต้องการการปรึกษานั้นนะครับรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการให้เขาได้นำสิ่งที่มันเป็นโหลดภาระในใจที่เป็นต้นตอของปัญหาเนี่ยระบายออกมาเทออกมาจากแก้วน้ำต่างๆของเขาเหล่านั้นก่อนนะครับและนี่เป็นแนวคิดนะครับเวลาที่หลังจากนี้นะครับหากมีคนรอบๆตัวเราต้องการการปรึกษานะครับหรือว่าต้องการข้อแนะนำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เอาวิธีการนะครับที่เป็นกฎเหล็กอันนี้นำไปใช้นะครับเราจะสามารถช่วยคนที่มีความทุกข์ใจรอบๆตัวเราได้นะครับดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ลองนำไป
การ ให้การปรึก
ปฏิบัติกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ